สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนาย Nemesis อีกแล้วนะก็ เมื่อกี้อัดไปแล้วคลิปหนึ่งนะ แต่ว่า ลืมเปิดไมค์นะ ก็เลยเรียกว่าต้องมาอัดไมค์เลยทีเดียวนะครับผม เมื่อกี้ก็คือเล่นอะไรนะ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ สาย Support Specialist นะ หรือเล่น Shotgun นั่นเองนะ ก็ ฆ่าแพทริกได้นะผมก็ เรียกว่าพูดไปเยอะเลยทีเดียวนะคลิปที่แล้วก็ตอนนี้ไม่พูดแล้วสัตว์ แค่อะไรนะผมคลิปประมาณ12 นาทีนะผมแม่งคือพูดทั้งคลิปอะไม่อยู่เลย นะครับ แต่ว่า ลืมเปิดไมค์เครียดเลยนะครับ ก็ ตอนนี้เรามาเล่นโหมด normal นะกับด่าน West London นะ โอเค กด play เลย มาถึงก็เจอ FleshPound เลย นะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเราโดน FleshPound ตบตายนะ วันนี้เราก็จะ มาแก้แค้นแม่งกันนะผม นี้ ไม่ได้มาอยู่คนเดียวนะครับ อยู่กับคุณโอเว่นนะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ว่าง ไม่สะดวกพูดนะ นี่เขากำลังเบานะ เบาเบาใส่หูฟังนะ แล้วก็ กำลัง <coughs> นั่งวาดรูปนะผม ก็ผมใช้เขาวาดนะครับผม โอเค เข้าเกมมาแล้ว เอ้ยซับผมเล่นเป็นsupport specialist นะผม ก็ตัวละครก็นะ โอ้ย โอ้ย แก๊สในกระเพาะเยอะไปหน่อยครับนี่เลย โอ้ย ขออภัย ขออภัย ท่านผู้ใหญ่ เอ้ยทอมมี่กันเฟี้ยวเฟี้ยว ได้เป็น support specialist นะ กด ready เลย โอ้เจ็บ bitch ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่กับ เนี่ย คุณไก่ KFC ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็มายิงซอมบี้นะครับผม ตอนนี้wave แรก20 ตัวมาแล้วครับผม กินไปแล้วแม่งก็นะ พูดไปซะเยอะเลยนะผมลืมเปิดไมค์ไหม ใช่แม่งก็ไม่บอกกูเลยนะผมเบาเบาวาดรูปอย่างเดียวเลยนะไม่บอกกูเลยว่าแบบเออกูไม่ได้เปิดมายังไม่มิ เนี่ย นั่งวาดรูปเพลินเพลินนะครับชิลชิลใช่ไหมชิล ชิลใช่ไหมชิลใช่ไหมไหนไหน มามา ชิลเหรอชิลเหรอสัตว์ รู้ว่ากูเครียดเลยอุ้ย เกาะยังไม่มีอยู่ครับ โบ โบ ตัวหนึ่งครับสองตัวครับ แบ๊ะอีกตัวหนึ่งครับ นะครับ12เลยครับ เรียบร้อยครับผม คิวเลือดแล้ววิ่งเข้าร้านค้าครับ <coughs> พยายามดูตามซอกรถนะครับผมมีของดอกก็ คลิปไปแล้วก็โม้ไปนะว่าจะแบบ มาฆ่า แพทริกนะครับฆ่าบอสนั่นเอง ก็แม่งทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า ประมาทนะผมโดน FleshPound ตบตายก่อนเจอแพทริกนะแต่ว่าคลิปนี้ ปฏิญาณไว้เลยนะว่าเนี่ยปฏิญาณต่อหน้าตู้โทรศัพท์เลยนะว่าเนี่ยตู้โทรศัพท์เนี่ย นะครับว่าเราจะฆ่า FleshPound ให้ได้นะครับผมโดย ลูกซองนะครับผม AA12 shotgun นะเป็นปืนที่ลูกซองที่แบบ รัวโคดนะ แล้วว่าสุดยอดนะแล้วคุณถามไม่ไรบ้าเปล่าผมเก็บกดนะเก็บกดจากโรงเรียนนะผม ก็คือยังไงอะเรียนเครียดมันก็ต้องมาระบายกับเกมถูกว่า แล้วยิ่งมันเกมแนวเนี้ยแบบเราอยู่คนเดียวให้เขาลุมจะฆ่าเราโอ้โหแม่ง ไม่ได้อารมณ์นะแบบตัวตัวไม่รู้หมาหมู่กูสู้ตาย อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ wave 2 wave 2แล้วนะผมก็มีอยู่32ตัวโอเคมา นี่ระเบิดเรามี7ลูกระเบิดเราเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษเราไม่รู้ครับเราโง่ครับ ครูสอนเราก็ไม่จำใครวะนะโกฟาสไอ้ย่าวินวอล์กก็ไฮเทคเว้ย เฮ้ยโอ้โหมองไม่เห็นไหม กำสู้ ถึงไหนแล้วคุณเว้นนะว่าลูก เขาก็เบาเหมือนเดิมนะลุกขึ้นมาหยิบไม้บรรทัดแล้วก็ แบล ไม่ได้แบลเบา เฮ้ยอุ้ย ดัก มา เฮ้ย ยิง ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ตาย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 มา มาอยู่ไหนลองหนทำไมมึงอะไรไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีด เดี๋ยวมันจะกรีดนะไอ้ดอกเนี่ยนี่ยิงยิงยิงเฮ้ยสไปเดอร์แมนยิง ยิงยิงยิงเฮ้ย ไม่ได้จ้า ไม่ได้จ้า เฮ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ ไม่โดนเฟลเฟล โดนมีดเหรอ ฟันโดนไหลก็ตายนะครับ กด Q นะครับผมเป็นการฮิลเลือดทันทีนะครับคลิปที่แล้วก็บอกไว้แล้วนะก็อาจจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าเสียงแม่งดังมาก นี่ก็ดังนะครับผมขออภัย แก๊สในกระเพาะเยอะนะ คือ ตอนมาแคสเนี่ย ก็แน่นอนนะผม ซื้อโค้กนะนั่งกิน สบายใจนะ ผมจะจัดการบอสด้วยกระบอกนี้ นี่กระบอกทองเลยนะครับ อันนี้โมมานี่แล้วยังไม่ซื้อโอ้โห นะครับ <coughs> อย่าอยู่กับที่นะครับคลิปที่แล้วผมบอกก็บอกคนอื่นว่าอย่าอยู่กับที่ตัวเองก็อยู่กับที่นะครับยืนเบ้อๆโง่ๆงั่งๆ ก็วันนี้ก็เรียนภาษาไทยมาผม คำหนึ่งเลยผมชอบมากเลยคำนี้ อะไรอะไร ก็ไม่เป็นไร นะ หลายคนก็งงผมรู้หลายคนไม่งงหรอกหลายคนเคยเรียนนะ เข้าเรื่องเกมต่อดีกว่าอันนี้ก็ wave 3แล้วนะครับมี35ตัวโอเค เติม
Boomstick time.
Boomstick time Boomstick time bitch จิ๊บจิ๊บ เติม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 อะไร ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งแหลก มาเยอะได้มาก โอ้ย ไอสัตว์เกลียดแมงมุมเกลียดสไปเดอร์แมน อย่าฮีโร่ในวัยเด็กจะฆ่ากู โน้ยอย่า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  frame rate ตกมากเลยวันนี้คือ lag กระจายนะ lag มาก เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ เลทไทม์ โบเขาให้ตายป่ะน่ะ สองระยะไกลนะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส เรื่อง ต้นบนสะพานนี้ป่ะน่ะ
Both barrels for you, bastards.
เพลงมันมันด้วยนะโอ้โหมันก็ต้องมาระบายลงกับเกมหมดแล้วใช่ไหมเครียดเครียดแบบเครียดเรียนเครียดการเรียน อะไรพวกนี้ ก็แนะนำนะดูคลิปพวก เกมอะไรมาเนี้ย มันได้หายเครียดหายเครียดใครวะน่ะพี่เรื่อยเหรอ เอาไปเลยชุดนึงเฮ้ยมาสองตัว เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้อีก ตัวหนึ่งครับเป็นพี่เลื่อยนะครับแล้วก็ จัดชุดใหญ่ให้เขาเลยครับลูกนี้ครับ ลูกนี้จาก Nemesis โบ โอเคครับ <coughs> ร้านใต้ดินอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับเท่มากเลยชุดเนี้ยโอ้ชอบชอบ เฟี้ยวเฟี้ยว ยังไม่ได้บอกเลยดีกว่า บอกหมดแล้วละมั้ง ก็เล่น normal นะครับผมก็ หลายคนถามทำไมไม่อัด full size คอมกากพูดเลย พูดเลยพูดเลย พูดเลยคอมกาก โอ้หลายคนแม่งนินทาไม่อัด full size ว่ามึงอัด Killing Floor ที บอกเลยคอมกากแค่นั้นแหละจบนะไม่ต้องถามอะไรมากไม่ต้องถามอะไรมากมายเลย ก็คอมกาก <coughs> โอเค ต่อมาเป็น wave 4นะเราจบ wave 3ไปแล้ว ตรงนี้ frame rate ค่อนข้างที่ lag มาก lag มากถึงปานกลางนะครับ นิดหน่อยถึงปานกลาง โอเค wave 4มี42ตัวแล้วก็จะมีพี่ FleshPound มาด้วยเพราะฉะนั้นผมจะ จัดการยิงพี่ FleshPound ก่อนเลยนะผมเนี่ย มันต้องมา2ทางเนี้ย มันทำแม่งนั่นไงนั่นไงตัวเบลอเลย เราจัดเต็มนะครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย เคลียร์พวกนี้ก่อนก็ได้ครับ ควักปืน M2 ขึ้นมาครับยิงครับ ผมกดครับแล้วก็เดินกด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 อย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ย เราก็สามารถสยบ FleshPound ได้แล้ว โอเค ก็คือเรากลับมาแก้แค้นแล้วนะครับผม กูกลับมาแล้ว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  ฮะ frame rate ตกครับกระตุกที่หายกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้วใครใครใครวิ่งตามหลังกู โบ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 ไม่วินวอล์กเยอะยัง มึงเอาเงินที่ไหนไปออกกันเนี่ย ไป ไปไป เบอร์ ก็ตาหลังเราก็ตามมาเพียบครับผม นี้เราจะ ระบายลมครับ อ๋อเครียดเครียดเครียด เครียดนะผมนี่คือวิธีระบายลมของ ชาวเกมเมอร์นะผมรู้ครับ ใครกรีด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 ทำไมใครอยู่นี่ครับ ตาลายนะครับผม ตาลายคุยกับยายนะครับมุกเก่ามุกเก่าแป๊กนะเมื่อกี้มันติดอ่าง นิดหน่อยนิดหน่อย ต่อไปเราจะเจอกับแพทริกแล้วนะครับ ก็หรือว่าบอสใหญ่นั่นเอง ก็คลิปหน้าก็อาจจะ แบบว่า แบบว่าแบบเอาอะไรอะ เอาการฆ่า แพทริกแบบ ใช้ sniper นะ ใช้ snipe Barrett M99 นะครับผมโอ้โหชื่อบอกอยู่ว่า Barrett ก็แรงแรงนะ Barrett นัดเดียว โบ headshot รวยนะเรารวยเราต้องเข้าไปซื้อกระสุนอีก โอเค อีกไม่กี่วิครับนับถอยหลังครับ5 4 3 2 1มาผม กำเนิดนะแพทริกครับ อุ้ย ผมยืนอยู่นู้นนะเห็นไหมครับ โอเคนะ น่าไงแพทริกเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการดักฆ่าแพทริกนะ นี่ครับเรารอมันเดินมานะ เรากด F4 ดูเงี้ยรอมันเดินมาแล้วเราก็นะ เรารู้มันอยู่ นะผมอะไรอะไรก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ใช่ใช่ใช่เขาลือกันหนาหูเลย โอเคนะครับผมก็ มันก็สามารถฆ่าแพทริกได้แล้วนะผมก็ลากันไปแค่นี้นะผมก็ ชอบไหมกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะ ก็ผมเนมิซิสคุงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ